สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Family
เพนนี
Channel ค่ะ วันนี้พวกเรานะคะก็จะมารีวิวสินค้าอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นก็จะเป็นของเล่นนะคะของน้ำอิง ซึ่งตอนนี้ค่ะทุกคนก็คือให้ความนิยมนะคะให้ความสนใจก็เป็นตัวตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะคะเล็กๆ
ให้ทายเอ่ยมันเป็นอะไร
เป็นอะไรอะเหรอคะสำหรับเด็กผู้หญิง สิ่งที่ชอบก็จะต้องเป็นบาร์บี้หรือไม่ก็ตุ๊กตานะคะ เราก็เลยทำการสั่งนะคะ มาจาก Shopee อีกเช่นเคยนะคะ นั่นก็คือ
ตุ๊กตาปลาหมึ
แฟ น
ก
แต่อันนี้เราแกะมาแล้วนะคะ ชิ้นส่วนข้างนอก เดี๋ยวเราไปแกะในถุงกันค่ะ การเล่นมีความพิเศษหรือว่ามันจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง เดี๋ยวให้น้ำอิงนะคะ แกะให้ดูค่ะอ่ะแกะเลย
นี่นะคะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือหน้ายิ้มเราสามารถเปลี่ยนหน้าได้
เปลี่ยนนานจัง
นี่นะคะเสร็จแล้ว
มีสองหน้านะคะ มีหน้ายิ้มกับหน้าอะไรคะ
โกรธ
หน้ายิ้มกับหน้าโกรธ ความพิเศษก็มีแค่นี้แหละค่ะ ไม่ได้มีอะไรเยอะนะคะ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ เนี่ยค่ะ มันจะเอ่อให้ดูถึงสีหน้าอารมณ์ เวลาโกรธ เวลามีความสุข แล้วก็เนี่ยค่ะ ปลิ้นมันออกมานะคะ นี่ อันนี้ เป็นหน้ายิ้มค่ะ เออ เป็นหน้ายิ้มแบบนี้นะคะ จริงๆมันมีหลายขนาดนะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่ ขนาดเล็ก หลายขนาด
ขนาดปานกลาง
ใช่ค่ะ มันจะมีหลายสี เป็นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นทูโทนนะคะ มีสองสีก็คือด้านนอกกับด้านในนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ ในส่วนของเอ่อสีก็ท่านใดที่ชอบหรือว่าสนใจก็ลองลองค้นหากันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้พวกเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เนี่ยค่ะ แค่เอาปลาหมึกน้อยมาให้ดูถึงความน่ารักแค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีสินค้าอะไรใหม่ๆนะคะ พวกเราก็จะมารีวิวให้ดูอีกนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
กดแชร์กดซับสไครบ์ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย